วันนี้ทางเทศบาลตำบลราไวย์นะครับได้ร่วมกับทางอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับ ทางอำเภอนั้นได้จัดโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ราไวย์นะครับโดยเทศบาลนั้นได้นำเทศบาลเคลื่อนที่นะครับโดยที่นำสินค้า ของใช้ในครัวเรือนราคาถูกมาบริการให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะไข่ไก่ฟองละหนึ่งบาทน้ำมันข้าวสาร ราคาถูกนะครับแล้วก็มีหน่วยบริการตัดผมนะครับตรวจวัดสายตาแล้วก็มีหน่วย ตรวจสุขภาพของโรงพยาบาลรพสตนะครับขององค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตแล้วก็ทางกศนมาบริการอาหารให้กับพี่น้องประชาชนในวันนี้ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากนะครับก็บอกว่าโครงการนี้เนี่ยเพื่อที่จะเข้าถึงประชาชนบริการให้ประชาชนได้รับการบริการอย่างทั่วถึงนะครับแล้วก็วันนี้ทางอำเภอเมืองภูเก็ตนะครับ ได้จัดทำบัตรประชาชนถึงที่ด้วยวันนี้นะครับก็เพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้นสามารถที่จะเดินทางมาทำบัตรประชาชนได้ในพื้นที่เลยนะครับก็เป็นการบริการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่พี่น้องประชาชน ครับ
ท่องเที่ยวเลย สวยงามมากเลยนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับ ท่าน รองผู้ว่าอนุภาพรอด ยอดระบาดนะครับได้
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับท่านสุภาพ
Premium Beat dot com.
พี่มุกนะครับ ประธาน การชาติจังหวัดภูเก็ตแล้วก็ได้จัดโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของตำบลราไวย์นะครับ
Premium Beat dot com.
แล้วก็ในพื้นที่ของตำบลราไวย์นะครับวันนี้ก็คงจะได้เวลาที่
Premium Beat dot com.
พัฒนาการจังหวัดภูเก็ตนะครับเหล่าการชาติท่านนายอำเภอเมืองภูเก็ต นายกเทศบาลตำบลราไวย์นะ ครับผอส
Premium Beat dot com.
ภูเก็ต จากจังหวัดภูเก็ตนะครับ
Premium Beat dot com.
นะครับคุณแฟร์นะครับต่อไปนะครับเราจะเข้าสู่
Premium Beat dot com.
จิตอาสาพระราชทาน ท่านผู้มีเกียรติ ผมและคณะส่วนราชการระดับจังหวัดได้มา ร่วม ในวันนี้
Premium Beat dot com.
ประเทศ ในการยกระดับให้ ประเทศไทยมีความมั่นคงมั่งคั่ง ยั่งยืน ไปด้วยการพัฒนา
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.